ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนะกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขัง อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ
ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังปุเรสภะคุณากโรหะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจะวามะเค ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุรากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภุโตมุนิปงคะโวกุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจอิเมชาตานะลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตาระตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังพชักขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมระปริตตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานาวรสัญยุตตาสัตตปาการลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชตุปัทถวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิวิหรันตังมหีตเลสทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุพุตโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปาริโตจรามิชินะปัญชเรติ